คุณผู้ชมคะเลือกตั้งปีนี้หลายคนมีคำถามถึงนโยบายของพรรคการเมืองว่ามีนโยบายไหนบ้างที่ทำได้จริงหรือนโยบายไหนบ้างที่เป็นประชานิยมนะคะแต่แทบจะไม่ค่อยเห็นเรื่องหนึ่งนะคะที่พรรคการเมืองจะพูดถึงก็คือเรื่องของการถือครองที่ดินการกระจายการถือครองที่ดินซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่อีกเรื่องหนึ่งในสังคมไทยนะคะนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยค่ะที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนในนามของ พีมูฟ นะคะถ้าพูดถึง พีมูฟ เนี่ยหลายคนก็จะต้องนึกถึงสัญลักษณ์ของธงสีเขียวแต่ว่ารอบนี้เปลี่ยนไปนะคะเป็นคาราวานใช้รถในการเคลื่อนที่ไปที่พรรคการเมืองต่างๆเพื่อเรียกร้องแล้วก็เสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนของพวกเขานั่นเองนะคะหลายคนจะบอกว่า พีมูฟ เนี่ยนะคะใกล้ชิดกับทำเนียบมากเพราะว่าแทบจะเรียกได้ว่าเป็นม็อบที่เฝ้าทำเนียบทุกปีเพราะว่าปัญหาที่ดินเนี่ยไม่เคยแก้ไขได้เลยนะคะมีข้อมูลสำคัญชุดหนึ่งที่อยากจะชวนคุณผู้ชมดูด้วยนะคะข้อมูลจาก พีมูฟ เนี่ยเขาพบปัญหาการกระจุกตัวของการถือครองที่ดินที่เพิ่มขึ้นที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกถือครองโดยคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนี่คือเงื่อนไขหนึ่งเลยนะคะที่สะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำนำไปสู่การออกมาเคลื่อนไหวไปถึงพรรคการเมืองแบบนี้เวลานี้มีอย่างน้อยๆ สิบเอ็ด พรรคการเมืองที่เริ่มเสนอแนวทางที่คล้ายๆกับข้อเสนอของ พีมูฟ นะคะรัฐบาลใหม่ที่จะเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นความหวังได้มากน้อยแค่ไหนดิฉันก็พูดคุยเรื่องนี้กับแกนนำ พีมูฟ คุณจำนงหนูพันธ์สิ่งสำคัญที่พวกเขามองหาก่อนการเลือกตั้งคือภาคประชาชนน่าจะมีโอกาสนำเสนอนโยบายแบบนี้เข้าไปอยู่ในนโยบายทางการเมืองค่ะ
เราต่อสู้กับทุกรัฐบาลเราเสนอมาตลอด มีการแต่งตั้งอนุชุดต่างๆ พูดคุยแต่ละกระทรวง มันก็คืบหน้าบ้างไม่คืบหน้าบ้าง แต่เราอยากให้ ครั้งนี้เป็นการขับเคลื่อนแบบนโยบาย เมื่อเขาเสนอนโยบายกับเราได้ เราก็เสนอนโยบายเพื่อให้เขารับนโยบายเราไปแก้ปัญหานะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้คิดถึงว่าเขาจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ แต่ว่าถึงจะเป็นฝ่ายค้านก็สามารถนำนโยบายของพรรคประชาชนที่เราเสนอเนี่ยไปบรรจุนโยบายของของพวกของพรรคการเมืองได้ รัฐธรรมนูญทุกฉบับก็เขียนไว้ว่าการจัดสรรที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนเป็นสิทธิ์ที่รัฐบาลต้องจัด แต่สิ่งที่ผ่านมาทุกรัฐบาลไม่ว่าจะกี่นายกกี่รัฐบาลก็ปัญหาเหล่านี้ก็ยังไม่ถูกแก้ไขให้มันเรียบร้อย ก็ยังมีความเหลื่อมล้ำยัง ยังทิ้งพี่น้องไว้ข้างหลังอยู่เรื่อยๆ
ปัญหาที่ดินเป็นเรื่องคลาสสิกนะคะในมุมมองของภาคประชาชนที่ออกมาเดินขบวนเนี่ยก็มองว่าที่ดินเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของคุณภาพชีวิตเหมือนที่ดินเป็นชีวิตเลยค่ะที่ทุกคนควรที่จะเข้าถึงได้แล้วก็กระจายการถือครองอย่างเป็นธรรมแต่ในช่วง แปด ปีที่ผ่านมานี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีชาวบ้านที่เดือดร้อนถูกดำเนินคดีจากนโยบายทวงคืนผืนป่า สี่หมื่นหกพัน กว่าคดีนะคะและที่บอกว่าเรื่องที่ดินเป็นเรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชมตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ชาวบ้านก็เรียกร้องเรื่องของกระบวนการการพิสูจน์สิทธิ์ต่างๆมากมายและที่สำคัญนะคะกรณีที่เป็นปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยก็มีบรรดานักการเมืองมีข้าราชการบางส่วนด้วยที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ มีข้อมูลจากสำนักข่าวอิสราที่เปิดเผยในระยะเวลาการดำเนินการช่วงปี หกสาม ถึง หกหก มีเรื่องของการไต่สวนข้อเท็จจริงและการชี้มูลทั้งในทางอาญาและในทางวินัยต่อเจ้าหน้าที่รัฐ สี่สิบเก้า คดี ชี้มูลอาญาไป ห้า คดี ชี้มูลวินัย สี่ คดี โดยมีผู้ที่ถูกชี้มูลตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีจนถึงนักการเมืองท้องถิ่นรวมถึงนักธุรกิจด้วยนะคะสำหรับคดีที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีการรวบรวมไว้อย่างน้อยๆ สิบ คดีค่ะเรายกตัวอย่างสัก สาม คดีนะคะคดีแรกคือการออกโฉนดที่ดินโดยการเดินสำรวจในเขตเขาและความลาดชันเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบุรีประมาณ สามร้อย ไร่เพชรบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมขออภัยนะคะประมาณ สามร้อย ไร่ค่ะคดีนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนสีเทาถัดมาค่ะเป็นคดีของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะที่ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็มีการออกโฉนดที่ดินเกินกว่าหลักฐานเดิมที่แจ้งเอาไว้โดยนำพื้นที่ป่าและที่ดินของนิคมสหกรณ์ทองผาภูมิมารังวัดรวมไปด้วยค่ะจากข้อมูลอ้างว่าคดีนี้มีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นคนสำคัญของประเทศไทยและเป็นสสฝ่ายค้านที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในพรรคการเมืองหนึ่งด้วยนะคะอีกคดีหนึ่งค่ะเป็นคดีทุจริตใบจองนสสามกและโฉนดที่ดินทับที่สาธารณประโยชน์ในตำบลท่าจำปาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมเนื้อที่ประมาณ สามพัน ไร่โดยกลุ่มที่เกี่ยวข้องก็เป็นกลุ่มทุนด้านการเกษตรกว้านซื้อที่ดินเอาใบจองไปออกโฉนดซึ่งที่ดินเหล่านี้ที่เป็นปัญหาคดีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขณะนี้เนี่ยคณะกรรมการปปช.กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของนักการเมืองที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนในประเด็นการบุกรุกการถือครองที่ดินของรัฐด้วยนะคะหลายคนมีคำถามเลยค่ะเรื่องของที่ดินเนี่ยเป็นประเด็นที่เรียกร้องกันมาต่อเนื่องยาวนานนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นไปแล้วมีหลายกลุ่มที่ทำงานอยู่ในระดับปกครองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและที่สำคัญคนเดือดร้อนที่ถูกดำเนินคดีก็มีประชาชนด้วยนะคะมีข้อมูลจาก พีมูฟ ที่เคยประเมินเอาไว้ว่ามีคนไทยถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคนค่ะคุณผู้ชมไม่มีโอกาสในการเข้าถึงที่ดินหรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองเลยนะคะที่ผ่านมาหลายๆรัฐบาลจนถึงวันนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ของความเหลื่อมล้ำเรื่องที่ดินเนี่ยถ่างออกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเราลองมาดูข้อมูลภาพรวมการใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะว่าทำไมมันถึงเกิดความเหลื่อมล้ำมากมายขนาดนี้เป็นข้อมูลจากสถาบันที่ดินแห่งประเทศไทยค่ะที่เขาพบว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะมีที่ดินอยู่ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไร่นะคะแต่ว่าเป็นที่ดินของรัฐที่ถือครองอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ จ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ คือค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านไร่นะคะ ที่ดินที่อยู่ในมือของรัฐเนี่ยนะคะ มากที่สุดเลยก็คือที่ดินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนแห่งชาติ พื้นที่สปก.ที่ราชพัสดุ ป่าชายเลน แล้วก็ที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย อีกพื้นที่หนึ่งที่ถือว่าถือครองมากลงมาเป็นอันดับสอง คือที่ดินของเอกชน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านไร่ หรือประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลของสภาพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้สะท้อนความเหลื่อมล้ำของการถือครองที่ดินค่อนข้างชัดเจนนะคะ มีประชากรที่มีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดี หรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนรวย สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยค่ะ ถือครองที่ดินกันไป หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนจนเป็นยังไงคะ คนจน สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างเนี่ยถือครองที่ดินกันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันต่างกัน แปดร้อย กว่าเท่า นี่คือสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ความห่างออกของปัญหาระหว่างคนจนที่ถือครองที่ดินกับคนรวยที่ถือครองที่ดินต่างกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็เลยเป็นที่มาให้มีเวทีภาคประชาชนที่สะท้อนปัญหาและความเดือดร้อนนี้เกิดขึ้นมา มีการสะท้อนปัญหานี้ไปถึง สิบเอ็ด พรรคการเมืองเกิดขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง ชวนคุณผู้ชมไปฟังเลยแล้วกันนะคะ ว่าภาคประชาชนเขามีข้อเสนอยังไงเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่ทำกินค่ะ
หลายพรรคยังไม่เข้าใจ เรื่องระบบโฉนดชุมชนนะครับ ของเราไม่ใช่เป็นเอกสารที่เป็นปัจเจก เป็น หลักคิดที่ มีการบริหารจัดการร่วมกันนะครับ ในฐานทรัพยากรธรรมชาตินะครับ โดยชุมชนนะครับ มีคณะกรรมการดูแลนะครับ แล้วที่ดินเหล่านี้ก็ จะไม่ได้เป็นสินค้านะครับ จะไม่ถูกแปลงไปเป็นทุน แต่ทุนที่เราจะนำไปได้ก็คือการวิธีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ส่วนที่ท่านจะไปออกเป็นสปก.เป็นโฉนดอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของท่านนะครับ แต่ว่า เราเกรงว่าถ้าเกิดการเปิดประตูเหล่านี้นะครับนำไปสู่ระบบทุนที่จะเข้ามาจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ พี่น้องนะครับต้องหลุดมือออกจากพื้นที่ดินอีกเป็นจำนวนมาก
ข้อเสนอของกระบวนการประชาชนเกี่ยวกับการกระจายอำนาจและการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอันแรกก็คือขอให้มีการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ยกเลิกส่วนภูมิภาคให้เลือกตั้งผู้ว่าโดยตรง ข้อที่สองก็คือเรื่องนิรโทษกรรมเบื้องต้นเราได้ทำร่างกฎหมายนิรโทษกรรมแก่ราษฎรหรือซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินนโยบายของรัฐ ซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเซ็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยู่ระหว่างการผลักดันรัฐบาลใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับขอให้มีการผลักดันเรื่องนี้
ยี่สิบ ปีแล้วที่เครือข่ายการแก้ปัญหาได้ต่อสู้เรื่องสิทธิสถานะ แต่ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่แค่แก้ไขปัญหาของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่น แต่เราต้องแก้ไขปัญหาทั้งกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ด้วย เสนอให้มีการส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นะครับทำเป็นกฎหมายออกมานะครับ ศึกษากฎหมายไร่หมุนเวียนทะเลหมุนทะเลหมุนเวียนนะครับมีกติกาชุมชนในการคุ้มครองนะครับ
ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะคืนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานสร้างรัฐสวัสดิการทั่วหน้านะคะแล้วก็สวัสดิการการศึกษาสุขภาพประกันสังคมไม่เท่าเทียมนะคะแล้วก็สวัสดิการเด็กผู้สูงอายุคนพิการไม่เพียงพอประชากรกลุ่มเฉพาะเข้าไม่ถึงนะคะที่พูดมาทั้งหมดนี้มันเกี่ยวพันกันแล้วก็กลั่นกรองออกมาจากหัวใจของของเราทุกคนนะคะที่ในนามพีมูฟซึ่งมีคนจากทั่วประเทศแล้วก็อยากให้นักการเมืองที่จะมาเป็นตัวแทนของภาคประชาชนที่เอาหัวใจเวลาถึงพรรคใครได้เป็นจัดตั้งรัฐบาลขอให้เอาหัวใจตรงนี้เข้าไปพูดคุยกันนะคะอย่าหวังต่อรองเรื่องเก้าอี้ค่ะ
ขอให้ ทุกโครงการที่เป็นโครงการของรัฐนะคะหรือของเอกชนก็ตามที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีการศึกษาผลกระทบแล้วให้ประชาชน พวกที่อยู่ได้รับผลกระทบเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะแล้วก็ตั้งงบประมาณเพื่อจะเยียวยาไม่ใช่ว่าพอได้รับผลกระทบปุ๊บคุณจะไปอยู่ไหนก็ไปไม่ใช่เรื่องของรัฐอันนี้ไม่ใช่นะคะและที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเฉพาะแค่ที่ดินอย่างเดียวเนี่ยมันมีปัญหาหลายมิติจริงๆนะคะถ้าแก้ปัญหาเรื่องของที่ดินไม่ได้หลายๆเรื่องในสังคมเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้นซ้ำซากอยู่แบบนี้เวลานั้นที่ภาคประชาชนมีข้อเสนอเนี่ยก็มีพรรคการเมือง สิบเอ็ด พรรคที่ไปร่วมรับฟังด้วยมีหลากหลายพรรคการเมืองที่บางพรรคบอกว่าวันนี้มาขอฟังเสียงประชาชนก่อนแต่บางพรรคก่อนหน้านี้เคยทำงานลงพื้นที่แก้ปัญหาเรื่องของที่ดินมาแล้วลองไปฟังดูนะคะว่าเวลานี้เขามีข้อเสนอยังไงบ้างค่ะ
ผมเป็นประธานคณะกรรมการประสานงานจัดให้มีโฉนดชุมชนคนแรกของประเทศไทยครับเป็นความรู้สึกที่ดีจนถึงทุกวันนี้ครับแต่วันนี้คสช.มาแปลงเป็นกฎหมายคทช.คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติมันไปครึ่งหนึ่งของเรื่องโฉนดชุมชนและมันมีปัญหาการบริหารจัดการที่ตรงนั้น ยังไปไม่ถึงสิทธิชุมชน ที่ประชาธิปัตย์จะตอบวันนี้และเป็นสัญญาประชาคมที่นี่คือถ้าเราเป็นรัฐบาลมีสิทธิ์ขาดในการบริหารตรงนั้นจะเดินหน้านโยบายโฉนดชุมชนต่อครับ เราจะต้องยกเครื่องกฎหมายคสช.เอาหลักคิดโฉนดชุมชนลงไป และต้องกระจายสิทธิการถือครองในรูปแบบโฉนดชุมชนนี่คือข้อที่หนึ่ง
การแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโฉนดชุมชนที่ต้องดำเนินการต่อ หรือแม้แต่เรื่องของแนวเขตที่ดินที่มันทับซ้อนระหว่างที่ดินของรัฐกับประชาชน อันนี้ต้องดำเนินการแน่นอนนะครับ
นั่นเป็นประเด็นหนึ่งนะคะ ในขณะที่บางพรรคมองเห็นว่าอุปสรรคสำคัญคือเรื่องกฎหมายจำเป็นต้องมีการแก้กฎหมายให้ได้ ไปจนถึงความพยายามในการที่จะออกมาตรการเยียวยาให้กับประชาชนหรือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างโครงการการพัฒนาขนาดใหญ่ของรัฐด้วยนะคะ
คือโครงสร้างต่างๆเนี่ยของเราเนี่ยมันจะต้องแก้กฎหมายแล้วก็ มาประชุมร่วมกันมาสังคายนาร่วมกันกฎหมายอันไหนที่ใช้ได้อันไหนที่มันล้าสมัยแล้วเนี่ยเราต้องเราต้องทิ้งไปครับแล้วเราเอามาเอาอันใหม่ขึ้นมานะครับ
สังคายนากฎหมายที่ดินทั้งระบบ ยกเลิกนะครับขีดเส้นคำว่ายกเลิกมติครม.สามสิบ มิย สี่หนึ่ง และทบทวนมติครม.ยี่สิบหก สาม ยี่สิบหก พย หกหนึ่งนะฮะจัดสรรที่ดินให้ประชาชนอย่างเพียงพอแล้วก็ตั้งศูนย์พิสูจน์สิทธิ์แบบ one stop service นะฮะแล้วก็ชะลอการดำเนินคดีและบังคับคดีทางการปกครองก่อนพิสูจน์สิทธิ์เยียวยาผู้ถูกจับกุมนิรนิรโทษกรรมความผิดเกี่ยวกับที่ดินนะฮะเขียนในนี้ครับเดี๋ยวผมมอบให้เลยแล้วก็พอหลังเลือกตั้ง พีมูฟถือไปหาผมนะฮะผมจะทำตามนี้หมดเข้าใจนะฮะแล้วครับขอบคุณครับ
ส่วนบางพรรคค่ะคุณผู้ชมเน้นหนักไปที่เรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์ที่ดินของชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะบางพรรคก็เสนอให้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ด้วยเพื่อสร้างความเป็นธรรมของสิทธิกระบวนการที่มันมีความทันสมัยมากขึ้นลองฟังดูค่ะ
การทวงคืนผืนป่าที่เราเห็นเนี่ยไปโค่นสวนยาง แล้วยางมันเป็นต้นไม้ไหม พอโค่นไปโค่นมาเนี่ยป่าหายไหมแทนที่จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยได้มีต้นยางอยู่แล้วก็ช่วยกันดูแลดูแลให้มันก้าวหน้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นแนวทางเรื่องนี้ต้องใช้ทัศนคติใหม่เทคโนโลยีใหม่ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยเราประกาศชัดเจนนะครับ ว่าเราจะใช้นวัตกรรมในการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับ
และผมอยากขอให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อในเทคโนโลยี เทคโนโลยีนั้นเรียกว่า LiDAR นะฮะ LiDAR ที่มันแบบไรนะครับ เอาโดรนบินขึ้นไปแล้วก็เอาแสงสะท้อนขึ้นมาทำแล้วที่เพชรบูรณ์ ตอนนั้นพิสูจน์สิทธิ์นะครับของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพกับประชาชน วิธีการแก้ง่ายมากในการพิสูจน์สิทธิ์ถ้าเราเชื่อในเทคโนโลยีด้วยกันข้าราชการเชื่อ พวกเราเชื่อเราสร้างตัวแปรมาเลย ถ้าพิสูจน์มาแล้วค่าที่มันพิสูจน์ทราบมาเป็นแบบนี้อย่างนี้ถือว่าที่ดินประชาชน ค่ามันออกมาอย่างนี้นี่คือของรัฐ มันทำแล้วยุโรปทำแล้วไลด้านะครับ ชาติพัฒนากล้าทำแล้วด้วยที่เพชรบูรณ์แต่เขาไม่ยอมรับ
ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยที่อยู่เนี่ยนะครับมีมีเคลียร์ปัญหาเรื่องการทับซ้อน เพราะประชาชนที่อยู่เนี่ยที่เป็นของตัวเองมีน้อย แต่ที่มีอยู่ขณะนี้อยู่ในที่ของรัฐพออยู่ในที่ของรัฐเนี่ยการเคลียร์เนี่ย ถูกจับไปด้วยอะไรไปด้วย ในหลักการมันที่จะเสนอคือให้ศาลใช้อำนาจศาลโฮไว้ก่อนจนกว่าจะจบ เพราะฉะนั้นมันเป็นคุ้มครอง เพราะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ หลักการตรงนั้นแล้วก็พอเคลียร์แล้วว่าถ้าประชาชนตรงนั้นไม่สามารถอยู่ในที่ที่ว่าของตัวเองได้พิสูจน์กันเสร็จเนี่ยก็ต้องจับที่อยู่อาศัยให้ประชาชนเข้าไปอยู่ทำกินได้ นี่เป็นของรัฐใหม่เลยนะครับ จะได้เคลียร์ออกไป
การคุ้มครองสิทธินะฮะในการต่อสู้นะฮะของพี่น้องต้องมีกฎหมายที่ชัดเจนกว่านี้ การฟ้องปิดปากจะต้องเออมีการดูแลนะครับจากภาครัฐนะฮะต้องมีกฎหมายที่จะคุ้มครองนักต่อสู้เรื่องสิทธิมนุษยชน สิทธิของทุกชุมชนทุกๆคนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราเชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ดินได้ เปลี่ยนแปลงเรื่องสถานะบุคคลได้ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงประเทศได้ ถ้าเราได้มีโอกาสนะครับ
นอกจากนี้ค่ะยังมีตัวแทนของบางพรรคด้วยที่ชี้ให้เห็นถึงข้อสังเกตจากนโยบายการเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อนำไปสู่กระบวนการการสร้างคาร์บอนเครดิตนะคะดูเหมือนจะทำให้ป่าเพิ่มขึ้นแต่ก็แอบมีความกังวลว่านี่อาจจะยิ่งผลักให้ชาวบ้านออกจากป่ามากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าจึงมีข้อเสนอไปถึงการทำให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการสร้างป่าอย่างยั่งยืนค่ะ
วันนี้กระดุมเม็ดแรกเรื่องป่าไม้และที่ดินมีความสำคัญ ดังนั้นเราต้องแก้เรื่องป่าโดยเร็ว เราต้องเอามาปฏิรูปให้มีฉบับเดียว และเราก็พบว่าพอแก้แล้วเนี่ยมันจะเหลือป่าตามนิยามสากลแค่ร้อยสองล้านไร่เศษ ส่วนอีกสามสิบห้าล้านไร่เนี่ยเราจะเอามาจัดให้ประชาชนทำเกษตรกรแบบยั่งยืนโดยการปลูกป่าไปด้วย เราจะเพิ่มพื้นที่ป่าอีกยี่สิบล้านไร่ได้ง่ายดายเลย
ยากจนใช่ไหมอยากมีมั่งมีก็บ้างตั้งธนาคารตั้งธนาคารต้นไม้ไม่ได้ยาก เมื่อมีธนาคารเสร็จมูลค่าต้นไม้อยู่ในธนาคารก็รับรองออกมาเป็นบัตร ทรี เอส Asset Card เรียกว่าบัตรคนรวย สามระหว่างนี้ก็เอาเข้าโรงจำนำเราเสนอให้ตั้งโรงรับจำนำต้นไม้แล้วใช้โดรนบินไปตรวจได้เลยอนุมัติตังเลยเป็นการกระตุ้นให้คนปลูกต้นไม้ครบแปดแสนล้านต้นอย่างมงายกับชั้นคุณภาพลุ่มน้ำหนึ่งสองสามประเทศอื่นเขาไม่สนใจนะครับเป็นความเพ้อเจ้อของประเทศเราแล้วไม่ต้องกลัวว่าประเทศนี้จะสูญเสียที่ดิน ตราบเมื่อรัฐบาลไทยยกที่ดินให้กับคนไทย ประเทศไทยก็ยังมีพื้นที่เท่าเดิมครับ
การค้าคาร์บอนเครดิตเนี่ยไม่เป็นทางออกของการลดโลกร้อน เขาแย่งยึดที่ดินทำกินของเราเพื่อเอาไปปลูกป่า ค้าคาร์บอนเครดิตเพื่อให้บริษัทต่างๆได้ปล่อยคาร์บอน ปริมาณเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม ดังนั้นเราจะต้องยอมไม่ได้นะครับ การลดโลกร้อนครั้งนี้ของโลก มันเกี่ยวข้องกับการกดประชาชนคนไทยให้จนลงจากการไร้ที่ดินทำกินเนี่ย อันนี้เป็นนโยบายที่ใช้ไม่ได้ ผมคิดว่าอันนี้เป็นแนวทางหนึ่ง เป็นนโยบายหนึ่งนะครับ ที่พรรคสามัญชนจะผลักดันสร้างความเข้าใจให้กับสังคม